สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชาใหม่อีเวนต์ใหม่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาเร็วเหลือเกินครับ <laughs> เพราะเมื่อวานนะครับเราเพิ่งได้ลง Treasure Map กันแค่ ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยครับ ข่าวสารใหม่มาแล้ว คือไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนเนาะน่าจะเว้นห่างกันสักวันสองวันก็ได้ รีบเหลือเกินครับลุงช่วงนี้ ร้อนเงินรู้ร้อนเงิน ก็อีเวนต์ใหม่กาชาใหม่นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์กับกาชาของคิสึนะแคลนะครับ อีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนสิ้นเดือนเนาะซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เอาไว้หาพวกตัวละครฟรีๆแล้วก็ของอัพ support แล้วก็กะโหลก เช่นโอเด้ง6ดาวบวกโนยามาโตะ6ดาวบวกอะไรอย่างนี้ ของอัพ6ดาวบวกเนาะหาจากอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งกาชาใหม่นะครับก็จะ มาในวันที่ 19 นะครับ 10 โมงเช้า ถึงวันที่ 28 นะครับ ไอ้27สิ27 3ทุ่มนะครับ 19 10 โมงเช้าถึง 27 3ทุ่มนะครับ ก็ตัวใหม่ก็คือจะเป็นลูฟี่แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวใหม่ เป็นตัวละคร 5 ดาวแบบพิเศษ LRR ที่จะออกได้เฉพาะของกาชาอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ ตัวฟรีกาชาทั่วไปไม่มีออกนะ ซึ่งตัวใหม่นั้น skill เป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันจากลูฟี่นะครับ ซึ่งอย่างแรกครับหน้าตาก่อนภาพเนี่ย สวยนะ สวยมากนะครับ และนี่คือรูปร่างของในเกมนะครับ ลูฟี่ยกดาบขึ้นมานะครับ ก็ ถึงจะบอกว่ายกดาบก็เหอะแต่มันก็ใช้หมัดเหมือนเดิมแหละ <laughs> ลูฟี่ถือดาบแต่ลูฟี่ไม่เคยฟันนะครับลูฟี่ใช้หมัดนะ นอกจากเป็นลูฟี่ Nightmare เนาะซึ่งตอนเป็นลูฟี่ Nightmare นั้นมันคือเป็นเงาของนักดาบเข้าสิงนะครับ skill ไม้ตายของลูฟี่ใหม่นะครับก็คือสามารถล้าง buff กรอบผ่าครึ่ง 6 turn ช็อต 6 turn แล้วก็จะล็อกลูกแก้วทั้งหมด 1 turn buff damage ตอนจบ turn damage สีเขียว 80 เท่านะครับ 3 turn buff โจมตีให้กับสายหมัด แล้วก็ธง 2.25 เท่า 2 turn ก็ถือว่าดีแหละ เหมาะกับที่เป็นตัวละครพิเศษเนาะล้าง buff 6 turn แล้วแก้วได้ buff โจมตีได้เนาะค่อนข้างจะดี อาจจะดูธรรมดาไปหน่อย แต่มันเป็น skill ที่ได้ใช้งานบ่อยนะครับ บ่อยนะในการเอาไปลงล้าง buff เนาะ skill ดีนะครับ ส่วนกัปตันก็คือสายหมัดสายธงโจมตี 3.5 เท่าเลือด 1.2 เท่า แล้วก็ถ้ากด Perfect ก็จะได้แก้วเนื้อเนาะกด Perfect ได้แก้วเนื้อนะครับ Support ไม่มีอะไรเนาะ ลูฟี่ครับต่อไปนะครับก็คือจะเป็นชอปเปอร์คูงครับชอปเปอร์ก็ภาพสวยงามนะครับ น่ารักนะภาพในเกมเนี่ยโอ้โหโคตรน่ารักครับ skill ไม้ตายนะครับก็คือสามารถล้าง buff เกราะทอง2 turn ไอนี้แจ่ม พอรู้สึกว่าอีเวนต์ของเดือนนี้ก็เจอเกราะทองนะ เกราะทองอีกแล้วคือเกราะทองเนี่ยมันเป็น buff ที่ตัวละครล้างได้น้อย น้อยมากๆนะถ้าหากจะเอาไปเปรียบเทียบกับ buff อื่นๆนะครับอย่างเช่นว่า buff โซ่ตัวที่ล้างได้มี100ตัว เกราะทองตัวที่ล้างได้มีแค่10ตัวนะครับคือมันแตกต่างกันประมาณนี้เลยนะ เกราะทองหาตัวล้างค่อนข้างจะยากนะครับ ชอปเปอร์ล้าง buff เกราะทอง2 turn ล้าง buff ลดโจมตี6 turn แล้วก็จะเปลี่ยนแก้ว ของสายหมัดสายธงแก้วมืดมนเป็นแก้วเนื้อนะครับ แล้วก็จะ buff เพิ่ม ความแรงของ buff โจมตีที่มีอยู่แล้วของสายหมัดและก็ธง บวกไปอีก 0.25 เท่า 3 turn นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความแรงเนาะ 0.25 เท่านะครับ skill ดีแหละ ล้าง6 turn ล้างเกราะทองได้เปลี่ยนแก้วได้เนาะ กัปตันก็คือหมัดธงโจมตี 3.5 เท่าเลือด 1.2 เท่า แก้วสีฟ้าเนื้อเป็นแก้วตรงสีของทีม support ธรรมดานะครับชอปเปอร์คูงครับ2ตัวใหม่ครับ5ดาวแบบ LRR นะครับ ส่วนกาชานี้ก็ครั้งแรก50 เพชรเนาะ ไอ้30สิครั้งแรก30 เพชรนะครับแล้วก็เปิดครั้งที่4 82 ได้ใบแดง1ใบเปิดครั้งที่5 20 ก็จะได้เป็น ชอปเปอร์หรือไอ้เจ้าลูฟี่1ตัวนะครับแล้วเปิดครั้งที่99 ก็จะได้ตัวละคร ที่เป็น LRR ใบแดงนะครับ6ดาวสิ6ดาวนะครับ1ตัวนะครับก็จะเป็น6ดาวพิเศษของกาชาคิตนะแคลนะครับ1ตัวนะ กาชานี้มี1ตู้เนาะ ส่วนตัวหลังตู้นะครับพวกนี้คือ5ดาวพิเศษ LRR ทั้งหมดนะครับที่จะออกได้เฉพาะของกาชาอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับตัวฟรีกาชาทั่วไปไม่มีออกนะครับนี่คือ5ดาวพิเศษทั้งหมดนะครับ ส่วน6ดาวครับ6ดาวรอบนี้ครับ ด้านบนครับมันคือ6ดาวพิเศษเฉพาะของกาชานี้เท่านั้น ส่วนด้านล่างครับมันคือ6ดาวธรรมดาเนาะ6ดาวพิเศษก็จะมี X มีโทคิสามแม่ลูกแล้วก็ S กับซาโบนะครับซึ่ง3ตัวนี้ ดีทั้งหมดเก่งทั้งหมดเลยคือได้ตัวไหนมาก็คุ้มนะ3ตัวเนี้ยเก่งทั้งหมดนะครับ ส่วน 6 ดาวธรรมดาฮิโยริ ลอซูเปอร์คาร์โซคิงซูเปอร์ไทย เพจวันอุตินะครับไคโดซุปเปอร์ไทยฟ้าคิดซุปเปอร์ไทยแล้วก็ลูฟี่กับโซโลวาโนะนะครับ ฮิโยริเก่งมาก ลอก็ดีลอก็เก่งนะโซคิงก็ดีอุติเพวันก็ดีส่วนไคโดมันก็เริ่มเก่าและไคโดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมี6ดาวบวกมาผมคาดว่านะ อาจจะเป็นเดือนหน้าหรืออาจจะเป็น2เดือนหน้าก็ได้ผมคิดว่ามันใกล้แล้ว มันใกล้ที่จะมี6ดาวบวกมานะครับเพราะเดือนนี้เป็น6ดาวบวกของคิดเนาะ ซึ่งคิดเนี่ยคุณแค่ลงในโหมดของ PVP ครบ50รอบได้คิดฟรีๆ1ตัวนะครับ ก็ไปลงก็ได้นะคุณไม่ต้องเปิดหาก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้เจ้าลูฟี่กับโซโลเนี่ยมันก็เริ่มเก่าแล้วก็ใช้งานได้น้อยนะครับน้อยลงนะ ในปัจจุบันนะครับ ดีๆก็จะมีฮิโยริมีลอมีโซคิงอุติเพจวันที่ดีๆนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็น X โทคิแล้วก็เอสซาโบที่เก่งมากๆนะครับ และกาชานี้ถามว่าควรเปิดหน้าเปิดหรือเปล่า นี่คือกาชาของอีเวนต์คิสึนะแคลส เปิดเพื่อหาลูฟี่กับชอปเปอร์เพื่อเอาไปลงในอีเวนต์ จะได้มีแต้มเยอะขึ้นจะได้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือกาชาอีเวนต์ ถ้าหากคุณต้องการจะเล่นอีเวนต์ได้ง่ายดายยิ่งขึ้นเล่นอีเวนต์ได้อา drop ของมากขึ้น แนะนำเปิดหาลูฟี่ชอปเปอร์2ตัวนี้ ถ้าหากมองการไกลหา6ดาวใหม่ๆ6ดาวใหม่ๆแนะนำรอกาชาสิ้นเดือนหรือยาวไปกาชาสิ้นปีเนาะแนะนำประมาณนี้ครับส่วนผู้เล่นใหม่ที่ใหม่จ๋าๆนะเปิดกาชามือใหม่หาโรเจอร์หาลูฟี่กลุ่มดีกว่านะครับ ของผู้เล่นใหม่จ๋าๆนะ แล้วก็กาชาของ support นะครับซึ่งกาชาเนี้ยไอตัวหน้าตู้เนี่ยมันขัดใจผมมากๆนะครับ ซึ่งกาชา support นะครับก็จะมาในวันที่19 10โมงเช้านะครับจนถึง นู่นเลย21 10โมงเช้ามกราคมนะครับปี23นะคือแบบมากันโคตรยาวกาชาเนี้ย ปกติกาชาของ support เนี่ยมันจะอยู่แค่1เดือนไม่ใช่เหรอแต่นี่กาชาเนี้ยอยู่กัน2เดือนนะครับก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิจนถึงมกราคมนะครับปีหน้า <laughs> กาชาอยู่โคตรยาวนะครับ อ๋อก็กาชา support เนาะเป็นกาชาที่ควรเปิดเดือนละครั้งแนะนำผมแนะนำตลอดนะครับว่ากาชาเนี้ย ควรเปิดเดือนละครั้งแต่กาชานี่มันมา2เดือนเหรอ จะเปิด2ครั้ง <laughs> ดีไหมเนี่ย ก็คือกาชา support ที่ผมบอกว่าควรเปิดเดือนละครั้งก็เพราะ เปิดครั้งแรกเนี่ยมัน30เพชรไงมันถูกก็เลยแนะนำ แล้วก็เปิดครั้งแรกเนี่ยมันได้ตัวละคร support แน่นอน1ตัว มันเลยคุ้มให้เปิดเดือนละครั้งจริงๆนะ ถ้าหากเปิด2ครั้งมันก็ดูไม่คุ้มนะครับยังไงกาชานี้ก็เปิดสักครั้งหนึ่งเนาะแนะนำครับทุกคนนะแนะนำเปิดเดือนละครั้งนะครับ ซึ่งตัวใหม่รอบนี้มันคือ น้องต่ายแครอท แต่ภาพของน้องต่ายแครอทอ่ะมันคือภาพนี้ครับ <laughs> คือแบบ ใครเห็นก็ต้องคิดว่ามันคือนามิใหม่ใช่ไหมเพราะนามิอยู่ตรงกลางแต่ไม่ใช่ครับมันคือน้องต่ายแครอท ลุงบันมันนับตัวข้างครับมันนับตัวข้างๆมันไม่นับตัวตรงกลางครับมันนับข้างๆครับก็เลยงงว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกว่าเป็นนามิไม่ใช่ครับมันคือแครอทน้องต่ายนะครับ ซึ่ง support ของตัวนี้ sup ให้กับชอปเปอร์แล้วก็นามิ อินุอาชิเนโกะมามุชิวันด้าเนาะ skill support เวล5ก็คือจะออกมาเมื่อเจอกลุ่ม3แล้วก็จะออกมาลด cooldown skill เมื่อตายของตัวที่ support อยู่2 turn เปลี่ยนแก้ว เป็น TND ล้าง buff เกราะสีลุ้ง1 turn ล้าง buff ปิดไม้ตายทั้งหมด1 turn ถือว่าเป็น support ที่ช่วยทีมได้ดีเนาะถ้าหากคุณเจอพวกเกราะรุ้ง สัก6 turn แต่ตัวคุณนั้นล้างได้แค่5 turn น้องแต่ออกมาล้าง buff เกราะรุ้งจาก6 turn เหลือแค่5 turn ก็ทำให้เราล้างได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับถือว่าเป็น support ที่ดีนะ support ดีนะครับ เน้นย้ำนะครับกาชา support ควรเปิดกันเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็อีเวนต์ครับคิซึนะแครสครับของเดือนนี้ครับซึ่งมี super boss ก็รอบนี้ครับเป็นของโซคิงก็จะมานะครับในวันที่ 23 10 โมงเช้าถึงวันที่ 27 นะครับ 3 ทุ่มนะครับเน้นย้ำ23 10 โมงเช้าถึง 27 3 ทุ่มนะครับมี super boss ด้วย รีบหากิลกันนะครับ อีเวนต์นี้ต้องมีกิลนะถึงจะได้รางวัลดีๆนะถ้าหากคุณเล่นคนเดียวไม่ไหวนะครับหากิลดีๆกันอยู่นะครับ ก็ตัวใหม่โซคิงตัวฟรีเนาะก็จะมี 5 ดาว 5 ดาวบวกนะครับนี่คือร่างของ 5 ดาว 5 ดาวและนี่คือร่างของ 5 ดาวบวกนะครับ สวยขึ้นนะ skill ของโซคิง 5 ดาวบวกก็คือล้าง buff โซ่ลดโจมตี 6 turn โอ้ดีจัง รู้สึกว่ารอบนี้มีแต่ 6 turn นะมันถึงยุคสมัยที่ล้าง debuff 6 turn แล้วครับถึงยุค 6 turn แล้วนะ แล้วก็จะเปลี่ยนแก้วTND เปลี่ยนแก้วตัวเองเป็น TND เปลี่ยนแก้วรอบตัวเป็นเนื้อแล้วก็สามารถเลือกในการเปลี่ยนแก้วได้2ครั้งก็คืออย่างเช่น เราสามารถบังคับว่าเอาแก้ว TND ลงมาให้แถวล่างก็ได้อะไรอย่างนี้นะเปลี่ยนได้2ครั้งนะครับแล้วก็จะ buff ทำให้กด Perfect ติดง่ายยิ่งขึ้น3 turn buff โจมตีพื้นฐานบวก750 1 turn ถ้าหากกด Perfect ครบ3ครั้งขึ้นไป turn ต่อไปก็จะ buff โจมตีพื้นฐานอีกบวก 1,000 นะครับ1 turn นะ skill ไม้ตายถือว่าดีมากนะควรค่าแก่การเก็บไว้ใช้งานมันดีมากจริงๆนะ ส่วน support ฮะ support สามารถเลือกเปลี่ยนแก้วได้เหรอ2ครั้ง จะออกมาเมื่อเจอบอสใหญ่ support แปลกดีแฮะ ถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill support ที่แปลกดีนะครับอาจจะได้ใช้งานอยู่นะ support เนี่ย ส่วนภาพในเกมครับโอ้เท่จังเลย โซคิงเป็นสายของดาบแล้วก็เขียวนะครับ skill ของในโหมด PVP เนาะ ดาบเพิ่มโจมตีเขียวเพิ่มเลือดนะครับส่วนไม้ตายก็คือ ศัตรูระยะ กว้างนะครับทำ damage over time นะครับ15วิ สายดาบนะครับ เพิ่มความเร็ว15วิ แล้วก็ศัตรูสีเขียว3ตัวมีโอกาส 100% ทำให้ติดช็อตนะครับ10วินะ ก็เป็นสายดาบ บวกกับเขียวนะครับ โซคิง ก็รอบนี้มี super boss เนาะคือตีคนเดียวมันไม่ไหวหรอกยังไงก็ต้องช่วยกันในกิลตีนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับที่เพิ่มแต้มเพิ่มของ drop รอบนี้มีแค่2ตัว ก็คือจะเป็นลูฟี่แล้วก็ชอปเปอร์นะครับ ซึ่งลูฟี่นั้น ก็จะเพิ่มในการ drop ตัวนะครับของด่าน10ดาวนะครับ 1.5 เท่า เพิ่ม drop ตัวของด่าน super boss 1.25 เท่าเนาะชอปเปอร์แล้วก็ลูฟี่นะครับแล้วก็ skill กัปตันของลูฟี่ก็จะเปลี่ยนไปในอีเวนต์นะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะในอีเวนต์นะ ที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีความแรงเพิ่มขึ้นครับเป็น 5.25 เท่านะครับแล้วก็จะตีเป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็ชอปเปอร์ก็ตีเป็นสีรุ้งเช่นเดียวกันนะครับ สองตัวนี้คือตัวละครที่จะเพิ่มตั๋ว drop แค่2ตัวนะครับเน้นย้ำแค่2ตัวนะ ส่วนนอกนั้นครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังนะครับก็อย่างเช่นครับกลุ่มนี้ ก็จะเพิ่มค่าพลังไป2เท่า นี่ก็เพิ่มค่าพลังไป 1.5 เท่านะครับ แล้วก็พวกนี้เพิ่มค่าพลังไป 1.25 เท่านะ ซึ่งรอบนี้มีกะโหลกของโซคิง5ดาวบวกแล้วก็กะโหลกของคิดซุปเปอร์ไท6ดาวบวกด้วยนะครับ ซึ่งคิดซุปเปอร์ไท6ดาวบวกนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือคิด6ดาวบวกนะครับซึ่งมันเก่งขึ้นนะ skill กัปตันดั้งเดิมของคิดเนี่ยมันจะเพิ่มเน้นแค่สีเขียวนะครับเน้นแค่สีเขียวนะแต่6ดาวบวกของคิดนั้นจะเป็นการเน้นของสาย เขียวแล้วก็หน้ากากครับก็เพิ่มขึ้นมานะ ทำให้การจัดทีมมันดูกว้างขึ้นนะครับเขียวหน้ากากนะครับ โจมตี 4.25 เท่า สีไซส์อื่นๆนะครับก็เพิ่มแค่4เท่าถ้าหากสีเขียวหน้ากากได้แก้วระเบิดหรือซุปเปอร์ระเบิดนะครับ โจมตีกลายเป็น 5.25 เท่าเนาะ แล้วก็แก้ว TND ของทีมนี้จะกลายเป็นแก้วระเบิดแล้วก็แก้วระเบิดเป็นแก้วตรงสีถ้าหากระเบิดมาก็ damage ที่ได้รับเนี่ยเหลือศูนย์นะครับปกติแก้วระเบิดพอมันระเบิดปุ๊บเราจะโดน damage ถ้าหากคิดเป็นกัปตันแก้วระเบิดระเบิดมา damage เข้าศูนย์นะครับ แล้วก็ถ้าหากตัวคิดเองได้แก้วระเบิดหรือซุปเปอร์ระเบิดก็ตามและคิดกดโจมตีไป จะสามารถล้าง buff เกราะสีรุ้งได้3 turn อันนี้จะมากคือคิดแค่ได้แก้วระเบิดมาและคิดกดโจมตีไปเกราะรุ้งหายไปเลย3 turn นะครับ อันนี้แจ๋มากๆเลยนะถือว่า6ดาวบวกของคิดเนี่ย เก่งขึ้น แล้วก็ skill ไม้ตายไม้ตายยังคงเดิมครับเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนแก้วเป็นระเบิดเป็นซุปเปอร์ระเบิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการ buff เหมือนเดิมก็คือ buff โจมตีแต่จะเพิ่มมาคือ buff ให้กับสายหน้ากากด้วยเขียวหน้ากากโจมตี 2.5 เท่า2 turn ความแรงเท่าเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือ ล้าง buff เกราะผ่าครึ่งได้7 turn ครับโอ้โห ดีมากมันคล้ายกับหนวดดำนะครับหนวดดำ6ดาวบวกก็ล้างเกราะผ่าครึ่งได้นะ ถือว่าเป็นตัวละครที่พออัพ6ดาวบวกปุ๊บมาดูน่าเล่นยิ่งขึ้น มาดูเก่งยิ่งขึ้นนะครับ super type เหมือนเดิมเนาะเปลี่ยนแก้วระเบิดทำ damage นะครับ support ก็เหมือนเดิม ส่วน skill ของในโหมด PVP ติดตัวนะครับก็คือสีเขียวเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดเนาะสายป้องกันนะครับ ไม้ตายก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมเนาะ ก็จะเป็นการ buff เพิ่มป้องกันนะครับแล้วก็ทำ damage ไปนะ คิดในโหมดของ PVP มันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะมันคือสายป้องกันนะครับของทีมเขียวนะครับ เอาจริงๆเล่นตัวอื่นก็ได้นะ <laughs> ตัวอื่นมันก็ดูป้องกันดีกว่านะครับแต่ในการลงด่านธรรมดานั้นถือว่าคิด ดูเก่งขึ้นนะครับล้าง buff เกราะผ่าครึ่งเนี่ยดูแจ่มขึ้นนะการจัดทีมดูกว้างขึ้นหน้ากากก็ได้เขียวก็ได้เนาะถือว่าเก่งขึ้นนะครับคิดนะครับ6ดาวบวก ข่าวสารวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะส่วนไอ้เจ้า skill ของด่านเนี่ย เดี๋ยวผมแปลลงในกลุ่มให้นะครับ ข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวแปลลงให้เนาะแต่ดูคร่าวๆมาแล้วว่า มีเกราะทองด้วย มีเกราะทองอีกแล้วโอ้เกราะทองเจอบ่อยเหลือเกินถ้าหากคุณมีเคียมอนใหม่ก็จะรอดตัวไปถ้าหากคุณไม่มีก็ จะลำบากขึ้นมา หน่อยแหละ <laughs> หน่อยเนาะ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ